ตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พลตำรวจตรีวัชรินทร์ ภูสิทธิ์ ผู้บังคับการปทส.สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดตรวจยึดนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษกองกำกับการ 4 บก.ปทส.จับกุมผู้ต้องหาคือนายธนวัฒน์อายุ 43 ปี ซึ่งเป็นผู้ต้องหากระทำความผิด มีไว้ในครอบครองซึ่งสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ พร้อมกับตรวจยึดของกลางเป็นอีเก้งหรือว่าเก้งหรือว่าฟาน ตัวผู้ แบบโตเต็มวัยจำนวน 1 ตัว เป็นสัตว์คุ้มครองจำพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมลำดับที่ 198 สถานที่จับกุมได้ที่บริเวณบ้านพักในพื้นที่หมู่ที่ 11 ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ พฤติการของผู้ต้องหาในคดีนี้สืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 4 บก.ปทส.ได้รับการประสานงานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามให้เข้าตรวจค้นบ้านพักในพื้นที่หมู่ที่ 11 ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นบ้านของนายธนวัฒน์อายุ 43 ปี ว่ามีสัตว์ป่าคุ้มครองชนิดเก้งอยู่ภายในบ้านหลังดังกล่าว จึงได้ทำการตรวจสอบหลังเข้าตรวจค้นเจ้าหน้าที่ตำรวจพบสัตว์ป่าคุ้มครองชนิดเก้งเพศผู้ตัวเต็มวัย 1 ตัว ถูกขังอยู่ในคอกภายในบริเวณบ้าน ตรวจสอบพบว่าไม่มีสัญลักษณ์หรือว่าใบอนุญาตครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองที่ออกโดยกรมอุทยาน ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 โดยคนงานผู้ดูแลบ้านให้การว่าเก้งดังกล่าวเป็นของนายธนวัฒน์โดยอยู่ในบ้านตั้งแต่ เริ่มเข้ามาทำงานในฐานะลูกจ้างและเคยเห็นสัตว์ป่าชนิดอื่นๆที่นายธนวัฒน์เลี้ยงเอาไว้ แต่สัตว์เหล่านั้นได้ถูกนำออกไปแล้วเนื่องจากว่าชาวบ้านในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน ต่อมาหลังจากที่มีการตรวจยึดเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวเก้งดังกล่าว ไปดูแลต่อที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยยางปาน อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมทั้งทำบันทึกส่งมอบหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับนายธนวัฒน์ตามกฎหมายต่อไป